มาแล้วโหไซส์เบลอเลย โหยังใหญ่อะ
อุปกรณ์ไม่มีอะไร มันก็หลายอย่างนะไม่ใช่ไม่มีอะไรนี่นะคะ
โอ้ยจมสวย โอ้ย โอ้ย
สวัสดีค่ะพบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ วันนี้ก็มาตกปลาคันไม้ไผ่นะคะแต่ว่าปลาจะกินหรือเปล่าปันก็ยังไม่รู้นะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยหลายคนอยากเห็นการมัดเบ็ดของปันปันนะคะนี่วันนี้ปันก็เลยจะมา มัดให้ดูนะคะ แล้วนี่ก็คืออุปกรณ์ของปันนะคะ อุปกรณ์ไม่มีอะไรมันก็หลายอย่างนะไม่ใช่ไม่มีอะไรนี่นะคะ มีเอ็นแล้วก็ไม้จิ้มฟันแล้วก็ตัวเบ็ดค่ะแล้วก็นี่ แล้วก็อันนี้ของปันคือเขาเรียกอะไรนะตะกั่วแผ่งเหรอ
ตะกั่วแผ่น ไว้ถ่วงน้ำหนัก
จริงๆแล้วปันใช้เป็นแผ่งใหญ่ๆปันก็เลยใช้ตัดเอาแต่เนี้ยมีคนลุงท่านนึงเขาส่งมาให้ปันใช้นะคะ นี่ มาเรามามัดเบ็ดกันดีกว่า วันนี้เอ็นที่ปันใช้นะคะ25 ปอนด์ค่ะจริงๆแล้วใช้เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะแต่ปันใช้เอ็นเบอร์ใหญ่ก็เพราะว่าเผื่อปลาตัวใหญ่เข้าแล้วเราจะได้ปันก็จะได้ไม่ต้องมาเสียดายทีหลังนะคะเบ็ดจะได้ไม่ต้องขาด
คือแบบสำรองไว้เลย
<laughs> ใช่
เพื่อไซส์ 5-6 โลเข้ามาจะได้ไม่ขาด
เฮ้ยจริงปะ
อ้าวก็ไม่ขาดอยู่แล้วเอ็น25 ปอนด์มันได้ประมาณสัก10 โลอยู่แล้วแหละ10 โลกว่า
คิดว่าถ้า5-6 โลนี่มันจะเอาปันไปในน้ำปะวะ
ๆมันก็อยู่ต้องดูที่คันไม้ไผ่ด้วยว่าจะเอาอยู่ไหม
มัดยังไงก็ได้ให้มันอยู่นะคะปันก็มัดแบบสไตล์ของปันเลยค่ะมัดแบบบ้านๆ
เอ็นเอาอยู่แน่แต่คันจะเอาอยู่หรือเปล่า 5-6 โลเนี่ย
ก็ใช่อะดิ มัดแบบบ้านๆมัดยังไงก็ได้ให้อยู่ เพราะเวลาปลาดึงปลายิ่งจะดึง เบ็ดมันก็ยิ่งไอ้นี่โอ้โหเหลือเยอะมากเลยเสียดายเอง ตัดออกไป มัดอีกให้มันแน่นอีกรอบหนึ่ง แค่นี้ค่ะได้แล้ว ตัวเบ็ดก็แล้วแต่เราจะใช้นะคะถ้าเกิดว่าเราเจอปลาตัวใหญ่อะเราก็ ใช้เบ็ดใหญ่ถ้าเจอปลาตัวเล็กเราก็ใช้เบ็ดเบอร์เล็กนะคะ อันนี้จะใช้สีส้มดีกว่าเห็นชัดกว่า แล้วปันก็ จะเอาเนี้ยทำเป็นยัดใส่นี้ จริงๆแล้วปันมีตัวหยุดทุ่นนะคะ แต่ว่าปันใช้ไม่เป็นค่ะ
<laughs> มีใช้ไม่เป็นด้วย
ใช่ ปันก็เลยจะเอาต้องใช้อันนี้แทนใช้เหมือนจิ้มฟัน
แล้วเดี๋ยวก็ต้อง หักให้มันเล็กสั้นลงอีก
ใช่ใช่ อันนี้เราก็กะเอา ตัวเบ็ดก็แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วแต่เราจะใช้เลย แต่ของปันนะใช้แบบนี้ ใช้แบบไหนก็ได้แล้วแต่เราค่ะ
ก็ต้องมีการกะขนาดก่อน
เพราะให้มันตึงๆตรงนี้
ผูกแบบง่ายๆนะครับ
ง่ายๆสไตล์
ไม่ต้องมีเงื่อนอะไรยากๆเลย คือ
บ้าน
สไตล์แบบเอาให้มันอยู่ก็พอแค่นั้นฮะ
ๆใช่แล้ว นี่ทุน ตอนแรกอะอันนี้คืออะไรปันยังไม่รู้เลย <laughs> นี่แผ่นหนึ่งปันใช้ได้2อันใช่ไหม ปันก็เลยใช้ตัดเอาเลย เพราะว่ามันนิ่ม ง่ายมากๆ นี่ แล้วปันก็
เอามาถ่วงไว้นะฮะ เวลาเรา เฟี้ยงไป มันจะได้รู้สึกพุ่งๆ แล้วมันจะได้จมน้ำได้ไวไม่ลอยนะ ถ้ามันลอย กว่าจะจมเนี่ย บางทีพวกปลาซิวมันจะมาตอดเหยื่อหมดก่อน กรณีถ้าเป็นน้ำตื้นๆอย่างเงี้ย
ของปันก็ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วแต่เราถนัด แล้วแต่เราสะดวกสบาย เลยค่ะ นี่แค่นี้ ก็ดึงให้มันเป็นข้อ แต่ว่ามันก็อันตรายในการดึง เคยดึงแล้วเนื้อมันชืบเข้าเนื้อ เอ็นนี่คมมาก แล้วนี่นะคะ คันเบ็ดของปันก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาตกปลาแล้วค่ะ แต่ว่าปลาจะกินหรือเปล่า ปันก็นั่นก็มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ไปตอนนี้เราไปตกปลากันดีกว่า
เฮ้ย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 โอ้ย
โอ้ โห เพิ่งจะฟิ้งเอง
เฮ้ย เพิ่งจะย่อนเองอะ
ดีนะตากล้องเห็น โอ้โห
มาครับตัวแรกครับสวิงใส่สวิงไงแต่มันดิ้นหลุด
นี่ โอ้ย
มันลากลงไปเลย
จริงปะ มันไม่เห็นไงมันเพิ่งเดี๋ยว
ดูสิครับเนี่ยเหลือคันเบ็ดอีกคันหนึ่งอะยังไม่ได้อีก 2คัน
มันเบ็ด
ไม่ได้เฟี้ยงครับเพิ่งเฟี้ยงไปแค่2คันมาแล้วนะครับตัวแรก ปาดโห ดูดีดึงไปเลยอะไม่ตอดเลย เห็นอีกทีก็มาดึงขึ้นมาแล้ว ระวังระวังนะครับมันดิ้นเดี๋ยวมันดิ้น
โอ้ยตกปลาต้องใส่แว่น
ตกปลาต้องใส่แว่นปันบอกเพราะว่าแดดมันแทงตา
ใช่แล้ว ตอนนี้ก็บ่ายแล้วหาที่ตกปลา
บ่ายอะไร
2-3 ชั่วโมง
บ่ายสองกว่าแล้วครับผม มีเวลาตกปลาน้อยด้วยครับ
อืม
นี่ใช่คันที่ทำเมื่อเช้าไหมเนี่ย
เฮ้ยคนละคัน
อ๋อคนละคันใช่ไหม อ๋อ โห ใส่ได้เลยนะครับตัวแรกเนี่ย ตุ๊บลงไปเลย เปิดประเดิมมาแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวมารอชมต่อครับ มา โอ
โอ้้
ย ตอดทีสองทีดึงไปเลยนะครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นตัวเมื่อกี้ที่เอาไปแล้ว แต่มันดึงไม่โดน
เฮ้ยคันนั้นตอดคันนู้นตอดคันฝรั่งตอด
เฮ้ย
เฮ้ยโดนด้วย
อุ้ยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
อุ้ยคันฝรั่งก็โดน เฮ้ย โหยวันนี้ปันๆเล่นอีกสองอย่างอีกแล้วครับ โหยเข้าอีกแล้ว มาอีกแล้ว
โอ้
โอ้โห
โห โอ้มาทีเดียวพร้อมกันเลย
โหยเจ้าแม่สะยาง
โอ้ไซส์สวยเลยอะ
มาทั้งสองคันเลยทั้งคันฝรั่งทั้งคันไม้ไผ่ พอดีถ่ายทุนให้เห็นไม่ได้ครับมันจะมืดย้อนแสงหน่อยเนี่ยแสงมันแทงมาเต็มๆเลยครับ เพราะแล้วทุ่นมันก็เวียงไปไกลด้วย นี่อันนี้คันไม้ไผ่ ตัวก็เท่าๆกันเลยเนาะ
อืม
ป๊าดสวยไซส์สวย เดี๋ยวเรามารอชมกันต่อครับ มันจะมาไหมตัวใหญ่ๆแบบนี้ มาแล้วต่อแล้วต่อลากไปไหน เอาติดไม่โดน คันขวา
มันนึง
ต่อแล้วนะครับคันขวา มันกี้มันดึงไปสองทีตึ๊บตึ๊บ ตอนนี้มันก็เงียบไปแล้วครับ เหมือนเป็นการทักทาย ที่เงียบนี่คือยังหมดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน
ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ ยังกระตุกอยู่นะครับนั่นนะ กระตุกแบบนี้ บอกไม่ได้เหมือนกันตัวใหญ่ตัวเล็ก ช่วงนี้แดดร้อนมากนะครับท่านผู้ชม เปรี้ยงๆเลยฮะ นี่หน้าหนาวใช่ไหมครับ แดดเปรี้ยงขนาดนี้
หนาวแต่แดดแรง ใช่ไหม
มันหนาวช่วงเช้ากลางคืนไง พอสายๆบ่ายๆนี้ก็ร้อนก็คือร้อนจริงๆเลยอะ แล้วพอเย็นๆก็มาเริ่มหนาวต่อ คันฝรั่งตอด จมแล้วอะจมแล้วจมแล้วอะ
อะไรอ่ะ โอ้
ยังอยู่ตอดยังตอดอยู่
ยังแป๊บนึง
ตัวเล็กหรือเปล่า
ไม่รู้
อ้าวพันกันเหรอ ไม่โดนแล้วมั้ง เฮ้ยคันไม้ไผ่คันไม้ไผ่ คันไม้ไผ่ตอด เอาทีละอย่างทีละอย่าง ทีละอย่าง คันไม้ไผ่ตอดคันไม้ไผ่ตอด ตึ๊บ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 โอ้โห
อุ้ย
อุ้ยใจเย็น โอ้ย
อุ้ยจงสวย
ปาด คันฝรั่งไม่ได้คันไม้ไผ่ก็ยังดีโอ้โหได้สวยจัด วันนี้เป็นปานใส่แว่นดำด้วย <laughs> กันแดดนะครับกันแดด
มันไม่
เป็นแว่นตัดแสง
ใช่ ไอ พอตอนบ่ายอะแดดส่องลูกตาใช่ไหมมันมองอะไรไม่เห็นเลยมันมองทุ่นไม่เห็น
ใช่ไงก็มันเป็นแว่นตัดแสงไงมันจะได้แบบ ไม่ให้มันแสบตา โอเคครับเดี๋ยวมารอดูต่อ ครับ เหมือนมันต่อยแล้ว สองทีตึ๊ดๆนะเห็นไหม ใจเย็นนะ เงียบครับเงียบ เหมือนรอให้ตื่นเต้นนะครับ คันอื่นก็ยังเงียบนะครับ ที่จะกัดดีหน่อยก็จะเป็นคันทางขวามือ ของใส่จะหมานอยู่คันเดียว อุ้ยจมสวย โอ้ย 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 มาแล้วโหไซส์เบลอเลย โหยังใหญ่อะ
มากินข้างใน
มันตอดนิ่มตอดนิ่มมากครับคันนี้ค่อยๆจมเลยอะ
ไซส์สวยมาก
โอ้โห
วันนี้ได้ไซส์เดียวกันหมดเลย
ชอบต้องเอาไซส์นี้แหละ ไซส์กำลังสนุกมือเลยไซส์แบบเนี้ย
แต่ว่ามันก็ไม่ได้กินดีนะ นานๆจะเข้าที
มันต้องรอนะครับ ก็รอนานเหมือนกันกว่ามันจะมา เราก็อาศัยตื้อเอา
เฮ้ย
เอาคันฝรั่งต่อนะครับ จมไหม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 จมแล้ว เอาโดนนะครับ
โดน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 
โอ้โหสู้ อุ้ยสู้ดี ยังไงยังไงมันปัน ยังไง ยังไง ขึ้นมาขึ้นมาโอ้โห
โอ้
โอเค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 
อ้วนมาก
โอ้โหดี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 โอ้โหสายสวยมากครับ คงจะเยอะสนุกน่าดูเลยนะปันปัน
<laughs>
วันนี้เล่นทั้งสองอย่างคือหม่านทั้งสองอย่างเลยนะฮะ สนุกเลยทีเดียว บอกเลยวันนี้ตึงมือของจริง
อย่าดึงบ้างอะดิ
<laughs> ไม่เป็นไร ให้ดึงไปเถอะสนุกสนุก เอาตอดขนุตอดไม่ไปตอด ตึ๊บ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  ยังอยู่เอ้ยไม่โดน ผิดจังหวะ
ดึงไปหน่อยรู้
เอาใหม่เอาใหม่ อุ้ย โอ้ยมันดึงจมไปเลยอะ
โอ้เอาไปเลยอะ
มันปันไม่รู้ตัวนะครับว่าคันฝรั่งมันกินอะ มันดึงไปเองเลย โอ
โอ้โห
้ ย มันดึงไปเองเลย โอ้ค่อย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  มันดึงไปเองเลยอะโอ้ย
โอ้โหวูบไปเลย
สายใหญ่อะ
โอ้โห
โอ้สายใหญ่สายใหญ่
ตา มือก็จับนี่ตาก็มองอนุ โอ้โห นี่วันนี้เข้าดีต้องรีบเฟี้ยง
วันนี้ ปันปิดหน้าปิดตามิดชิดมากเฮ้ยคันนี้ตอดคันนี้ตอด
เฮ้ย คัน นี้ก็ตอดตัว
อยู่ไหมอะ
ไม่รู้
ยังอยู่ยังอยู่ ไปแล้ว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 
ยัง
ไม่ใช่มันจะพาไปแล้ว
ใจเย็น ให้คันลูกเขาต่อเหรอ
เอาคันนี้ก่อน
ตัวเล็กเปล่า
ไม่เล็กหรอกดูตอนอย่างเงี้ย เอา
อู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก็บตัวที่ได้ก่อน โอ้ยสงสัยคือยังโดนจุดอยู่นะครับไอ้คันไอ้คันไอ้คัน
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
สวยมาก
สวย สวย
โอ้
โอ้ใช้ได้อยู่ ถึงจะเล็กไปหน่อยยังใช้ได้อยู่นะ
นี่ไซส์นี้
ไซส์ใช้ได้ไซส์ใช้ได้
โอ้ย
ไอตัวเมื่อกี้แน่เลยที่ดึงไม่โดนนะ มันย้ายมากินอีกคันนึง
คนรอดดาว
เล็กจม
โอ้
เอาโอ้
โอ้โห
ย
ไซส์เล็ก
ตัวเล็กมาแล้ว
มากินทำไมเนี่ย
ไป เอาไปปล่อยทางอื่นนะเดี๋ยวมันพาเพื่อนมันมา ปล่อยทางอื่น
ไปทางไหน
ทางข้างหลังก็ได้เอามาทางนี้ทำไม
ไปทางนู้น ไม่ต้องมากินแล้วนะ
ข้างล่างมันมีแอ่งไงเดี๋ยวเราปล่อยไปข้างล่างไปเลย
อ๋อ
เอา
เอาไปเลย
โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม
มันเอาไปเลย
ปันบอกว่ามันเอาไปเลย คือ ถ้าอย่างเงี้ยคือเราจะถ่ายให้ดูไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันไม่ตอดทุนแตะแตะแตะมันพลึดเอาไปเลยเนาะ มาจับดีๆจับดีๆสวิงน้อย เตรียมดูเดี๋ยวแต่กล้องจะดูคันไม้ไผ่ให้ก่อน
มันคิดว่ามันอยู่ไกลแล้วมันไม่ระแวงพอทุ่นตกลงไปปุ๊บมันก็กินเลย
ใช่มันไม่ตอดแตะๆเนาะ
แต่ว่ามันอยู่ที่ปลาด้วยนะ
น้อยตัวที่มาตอด แตะแตะแตะส่วนมาก โผล่มาปุ๊บมับไปเลย
ใสสวย
ตอนนี้ก็ห่างมากนะครับ
อันนี้มันกินแค่ตอนแรกอะ
ตอนนี้เริ่มห่างแล้วประมาณ15 นาที20 นาทีมาตัวหนึ่งอย่างเงี้ยก็ต้องรอตื้อกันไปเรื่อยๆครับ ปลาตอดปลาตอดจม โดนนะครับโดนแล้ว
โอ้
โอ้ย
โห
โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มา ยกขึ้นมายกขึ้นมาดีๆสวิงมีไหมครับ
โอ้
จับดีๆจับดีๆปาด
ทำดีๆ
หลังจากที่จุดแรกมันไม่กินแล้วนะครับ ปันปันก็ย้ายที่มา โดยใช้เทคนิค ขันฝรั่งทุ่นลอยนะครับ
อันนี้หยอกเล่นๆนึกว่าจะไม่ได้
มาเฉยเลย ได้แล้วนะครับตัวแรก ของจุดที่ย้ายใหม่ โอ้นึกว่าจะไม่โดน มาแล้วครับ จะอยู่อีกกี่ตัว <laughs> ชมกันต่อครับ
ปลาไม่ได้กินดีไงต้องย้ายเรื่อยๆ
โอ้ยใจเย็นรอใจเย็นใจเย็น อยู่อีกเปล่า อยู่ โดนครับโดน แล้วมา โอ้ยชุนจมแล้วสู้เลย จมแล้วต้องสวนนะครับจมแล้วต้องสวน
ย้ายไล่ย้ายไล่
ภาพอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับเพราะมัน อยู่ช่วงเย็นนะครับเราหันหน้าหาแดดพอดีเฮ้ย อุ้ย
หลุดพอดีเลย
วายตกใจหมดเลย หลุดพอดี
ไม่ต้องนะ
หลุดพอดีนะครับจริงๆสวิงยังตักไว้ทันนะ
ใช้อ้วนนะ
โอ้อ้วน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 ใช้ได้ใช้ได้
แต่ว่ายังไม่เท่าจุดแรก
ใช่ป่ะ
ใช่
แต่โอ้แต่ก็ไซส์โอเคอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ยังใช้ได้อยู่ครับ ประมาณฝ่ามือเลย
โอ้ตอบปุ๊บกินปั๊บ ต้องใช้ เอ็นต้องมาตึงใช่ป่ะ
ใช่ใช่ต้องพยายามไล่เอ็นให้ตึงจังหวะงัดส่วนถ้าผิดจังหวะมันจะ หลุดนะครับ เดี๋ยวเราดูต่อครับมีอีกหรือเปล่า
นี่นะคะไซส์ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ก็ตกปลาใช้เวลาไป3 ชั่วโมงนะคะโหเย้แต่ตัวใหญ่ๆดูตัวนี้สิ เขียวปีเลยปลาตัวเขียวเลยนะคะ
ใช้สวยเลย
3 ชั่วโมงถือว่า คุ้มอยู่นะ ก็ตกปลาวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันนะคะและอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ส่งตา